สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลองคุยหาแก่นแท้ในคำสอนพุทธศาสนากันหน่อย คือบางทีสิ่งที่เราเข้าใจหรือปฏิบัติกันอยู่อาจจะต่างไปจากคำสอนดั้งเดิมพอสมควรนะครับ วันนี้เราจะอิงจากข้อมูลที่เน้นพุทธวจน หรือคำสอนจากพระโอษฐ์โดยตรง อย่างในเอกสารที่เรามีที่ชื่อพุทธที่หายไปเนี่ยเขาก็พยายามจะกลับไปหาคำสอนจากพระไตรปิฎกจริง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ๆ เวลาเราพูดถึงไปวัดเนาะ ภาพจำส่วนใหญ่ก็คงเป็นการไปไหว้พระ ไปขอพร ขอโชคลาภขออะไรต่างๆ นานา แต่พอมาเจอคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้เองว่า ธรรมะของเรานี่ลึกซึ้งนะ เห็นได้ยาก เข้าใจได้ยาก มันก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะ หรือที่เราทำกันอยู่ มันอาจจะยังไม่ใช่แก่นหลักจริง ๆ วันนี้เรามาลองแกะดูดีกว่า
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือการทำความเข้าใจแก่นคำสอนให้ตรงเนี่ยสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าพุทธศาสนาเน้นเรื่องการลงมือปฏิบัติเพื่อพิสูจน์ผลด้วยตัวเองอะค่ะ ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันไป หรือแบบทำตามพิธีเฉยๆ ถ้าเราเข้าใจหลักพื้นฐานผิดไปเนี่ย การปฏิบัติมันก็อาจจะไม่ได้พาไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง คือการดับทุกข์อย่างที่ควรจะเป็นนะคะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับความเข้าใจผิดที่อาจจะเจอบ่อยมากๆ ข้อแรกเลย พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นเหมือนเทพเจ้าที่เราไปขอพร บนบานให้ท่านช่วยดลบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เราได้ ทั้งที่ในข้อมูลที่เรามีพุทธวจนะบอกชัดว่า ตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกทาง คือมันต่างกันยังไงครับตรงนี้
ต่างกันที่บทบาทเลยค่ะ พระองค์ท่านทรงนิยามตัวเองชัดเจนว่าเป็นครูผู้ชี้ทาง คือท่านบอกทางไปสู่ความดับทุกข์ ไม่ใช่ผู้มีอำนาจมาดลบันดาลหรือมาประทานพรให้เราคำสอนหลักๆ เลยจะเน้นไปที่การพึ่งพาตนเอง อย่างที่เราคงเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่แหละค่ะ
ครับครับคุณเคยเลยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันมีเหตุปัจจัยมาจากกรรม กรรมในที่นี้คือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาของเราเองนะคะ ทั้งทางกายวาจาใจ แล้วก็มีพื้นฐานมาจากความไม่รู้หรืออวิชชาด้วย ไม่ใช่ว่ามีใครมาสั่งมาบันดาลให้เป็นไป อันนี้เป็นหลักเหตุและผลพื้นฐานเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับที่เคยได้ยินมาว่า เวลาพระพุทธสอนเรื่องความรวยความสำเร็จเนี่ย ท่านไม่ได้แบบเสกให้เลย แต่ท่านสอนหลักการสร้างเหตุใช่ไหมครับ เช่น ต้องขยันหานะ อุฏฐานสัมปทา รู้จักเก็บรักษาอารักขสัมปทา คบเพื่อนดีกัลยาณมิตรตา แล้วก็ใช้จ่ายให้พอดีพอดี สมชีวิตา คือสอนวิธีสร้างเหตุเอาเอง
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือหัวใจเลย คือการสร้างเหตุที่ถูกต้องด้วยตัวเราเอง ดังนั้นการบูชาที่พระองค์ทรงสรรเสริญจริงๆเนี่ยไม่ใช่การเอาของไปถวายเยอะๆเพื่อขอพรนะคะ แต่คือการปฏิบัติตามคำสอน หรือที่เรียกว่าปฏิบัติบูชา อย่างที่ท่านตรัสไว้เลยว่า การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นแหละ คือการบูชาตถาคตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดแล้วค่ะ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันเปลี่ยนมุมมองจากการที่เราไปขอเนี่ย มาเป็นการลงมือทำได้ตัวเองเลย งั้นเรามาต่อกันที่เรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องกันเลยดีกว่าครับ คือเรื่องกรรมนี่แหละ ความเข้าใจผิดที่สองที่เจอบ่อยๆ คือ กรรมเนี่ยมันเหมือนชะตาฟ้าลิขิตมาแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้เลย เป็นเวรกรรมที่ต้องชดใช้อย่างเดียว จริงไหมครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มักจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเยอะเหมือนกันค่ะ คือพระพุทธเจ้าท่านตรัสชัดเจนเลยนะคะว่า เรากล่าวว่ากรรมคือเจตนา เพราะฉะนั้นกรรมจึงหมายถึงการกระทำที่เกิดจากเจตนาเป็นหลักค่ะ ไม่ใช่โชคชะตาที่ถูกกำหนดมาแล้ว หรือเป็นหนี้เวรที่ต้องตามใช้กันไปแบบ ไม่มีทางเลือกอื่นเลย อะไรแบบนั้นนะคะ
เจตนา การกระทำที่เกิดจากเจตนา
ใช่ค่ะ แล้วกรรมเนี่ยมันทำงานตามกฎของเหตุและผลที่สำคัญมากๆ คือ เราสามารถสร้างกรรมใหม่ได้ในปัจจุบันขณะนี้แหละค่ะ ผลของกรรมเก่าๆ มันอาจจะส่งผลเร็ว ช้าต่างกันไป อาจจะในชาตินี้เลย หรือชาติหน้า หรือชาติถัดๆไปก็ได้ แต่มันไม่ใช่ระบบที่ตายตัวแบบว่าแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะคะ
เอาแสดงว่าความคิดที่ว่าแบบ โอ้ย เกิดมาจนเพราะกรรมเก่าต้องทนไป หรือที่ป่วยอยู่นี่เพราะเจ้ากรรมนายเวรตามมาอะไรแบบนี้ อาจจะไม่ใช่ความเข้าใจที่สมบูรณ์หรอครับ
ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ เพราะว่าทุกข์หรือปัญหาต่างๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากกรรมเก่าอย่างเดียวนะคะ มันยังมีเหตุปัจจัยอื่นๆ อีกเยอะแยะเลย เช่น เรื่องดินฟ้าอากาศ โรคภัยไข้เจ็บตามธรรมชาติ หรือแม้แต่ความประมาทเลินเล่อของเราเองในปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นเหตุได้เหมือนกัน และประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ กรรมไม่ใช่ระบบศาลเตี้ยที่ต้องตามล้างแค้นกันไปไม่จบไม่สิ้น เวรสามารถระงับได้ด้วยการไม่จองเวรหรือการให้อโหสิกรรม เป็นการตัดวงจรไปเลย ไม่ใช่แค่รอชดใช้กรรมเก่าอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้สินะครับ คือเราไม่ได้เป็นแค่นักโทษที่รอรับผลกรรมเก่าเฉยๆ แต่เรามีอิสระที่จะสร้างกรรมใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้เสมออย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เหมือนอุปมาเรื่องเกลือในน้ำที่พระองค์เคยตรัสไว้นะคะ แม้จะมีเกลือคือกรรมไม่ดีเก่าๆอยู่ แต่ถ้าเราเติมน้ำดีคือกรรมดีใหม่ๆ เข้าไปมากๆ น้ำดีนั้นก็สามารถเจือจางรสเค็มของเกลือลงไปได้มากเลย เราเป็นเจ้าของกรรม เป็นผู้รับผลของกรรม เราจึงต้องรับผิดชอบการกระทำของเราเอง ไม่ใช่ไปโทษฟ้าโทษดินหรือโทษคนอื่นค่ะ
ครับ พอเข้าใจว่ากรรมคือเจตนาและการกระทำปัจจุบันนี่ มันเปลี่ยนจากความรู้สึกแบบ สิ้นหวังท้อแท้ มาเป็นความรู้สึกที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องบุญกันบ้างครับ ความเข้าใจผิดที่ 3 คือ บุญเนี่ยมันเหมือนการสะสมแต้มบุญ หรือเหมือนการซื้อสวรรค์ แบบว่ายิ่งทำบุญด้วยเงินเยอะๆ ยิ่งได้บุญเยอะ จริงไหมครับ
จิตใจผ่องใสเบิกบานค่ะ มันเป็นเรื่องของคุณภาพของจิตใจเรา ไม่ใช่เรื่องปริมาณวัตถุ หรือแต้มสะสมอะไรเลย มันไม่สามารถเอาไปซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของอะไรได้แบบนั้นนะคะ
อ้าว ถ้าอย่างนั้น การทำบุญนี่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การบริจาคเงิน หรือให้สิ่งของอย่างเดียวเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ พระพุทธเจ้าท่านสอนวิธีการสร้างบุญไว้หลากหลายมาก ในหลักที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ3นะคะ คือ 1. ทานหรือการให้ อันนี้ก็ไม่ใช่แค่เงินหรือของนะคะ แต่รวมถึงการให้ความรู้ ให้กำลังกาย ให้กำลังใจ หรือแม้แต่การให้อภัยก็เป็นทานค่ะ 2. คือศีล หรือความประพฤติดี การรักษากายวาจาของเราให้ปกติเรียบร้อย ไม่ไปเบียดเบียนใคร และ 3 คือภาวนาหรือการฝึกจิต เช่นการทำสมาธิ การเจริญปัญญาให้เข้าใจความจริง
อ๋อ
จะเห็นว่าคนที่ไม่มีเงินเลยก็สามารถสร้างบุญใหญ่ ๆ ได้ด้วยการรักษาศีลหรือการภาวนาใช่ไหมคะ และหัวใจสำคัญที่สุดเลย อยู่ที่เจตนาที่บริสุทธิ์ค่ะ การให้ด้วยใจที่สละออกจริง ๆ แม้จะเป็นของเล็กๆ น้อยๆ ก็ถือเป็นบุญที่มีคุณภาพ ไม่ได้วัดกันที่ราคาหรือมูลค่าสิ่งของเลยค่ะ
แล้วความเชื่อที่ว่าทำบุญมากๆเพื่อล้างบาปเก่าๆล่ะครับ อันนี้เกี่ยวกันไหม
บุญไม่ใช่เครื่องซักฟอกบาปโดยตรงนะคะ คือกรรมใครทำคนนั้นก็ยังต้องรับผลอยู่ แต่การทำบุญคือการสร้างเหตุใหม่ที่ดีค่ะ เป็นการเติมสิ่งดีๆ เข้าไปในชีวิตทำให้จิตใจเรามีกำลัง มีความผ่องใสมากขึ้น พร้อมที่จะเผชิญกับผลของกรรมเก่าถ้ามันจะส่งผลมา แล้วก็เดินหน้าสร้างกรรมดีต่อไป ส่วนบุญที่ยอดเยี่ยมที่สุดอย่างที่บอกไปตอนต้น ก็คือการปฏิบัติธรรมเพื่อขัดเกลาจิตใจตัวเองให้พ้นทุกข์นั่นแหละค่ะ
โอ้เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าบุญคือการฝึกฝนจิตใจให้ดีขึ้นในปัจจุบันทำได้ตลอดเวลาเลย อย่างเช่น แค่ยิ้มให้คนอื่นด้วยใจเมตตา หรือมีโอกาสจะโกง แต่เราไม่โกง หรือนั่งสมาธิสั้นๆ แค่ไม่กี่นาทีก็ถือว่าเป็นบุญได้แล้ว เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปเลย ไม่ใช่แค่อีเวนต์พิเศษที่ต้องรอไปทำที่วัดอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ บุญคือการพัฒนาคุณภาพจิตให้ดีขึ้น ให้ผ่องใสขึ้น พร้อมสำหรับปัญญาที่จะเกิดขึ้นต่อไปค่ะ
ครับ พอพูดถึงการฝึกจิตก็มาถึงเรื่องการสวดมนต์เลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็น ความเข้าใจผิดที่ 4 สวดมนต์เพื่อขอพรให้สมหวัง อันนี้เห็นบ่อยมากๆเลยครับ สวดขอให้รวย ขอให้สอบผ่าน ขอให้หายป่วย ขอให้พ้นเคราะห์ จริง ๆ แล้วจุดประสงค์ของการสวดมนต์ในทางพุทธคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ จุดประสงค์หลักๆ ของการสวดมนต์หรือการสวดสาธยายพระสูตรต่างๆเนี่ยนะคะ คือเพื่อเป็นเครื่องมือในการระลึกถึงธรรมะ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อสร้างสติ คือการระลึกรู้ในคุณของพระรัตนตรัยคือ พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็เพื่อฝึกสมาธิทำให้จิตใจเราสงบตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ใช่เพื่ออ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งภายนอกตัวเรานะคะ
อ๋อ เหมือนการทบทวนบทเรียน หรือการตอกย้ำคำสอนให้ขึ้นใจ
คล้ายๆ แบบนั้นค่ะ แต่สิ่งสำคัญกว่าแค่การท่องคือ ต้องสวดด้วยความเข้าใจในความหมายด้วย ไม่ใช่แค่ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าท่านเคยเปรียบเทียบไว้นะคะว่า คนที่รู้ธรรมะเยอะแยะ แต่ไม่นำไปปฏิบัติเนี่ย ก็เหมือนคนเลี้ยงวัวที่นับจำนวนวัวให้คนอื่น แต่ตัวเองไม่เคยได้ดื่มนมวัวนั้นเลย คือไม่ได้ประโยชน์ที่แท้จริงจากธรรมะนั้นนะคะ
อืมชัดเจนเลยครับ แล้วการสวดที่ถูกต้องนี่ควรจะเป็นแบบไหนครับ
ควรจะเป็นการสวดเพื่อการภาวนาไปด้วยในตัวค่ะ เช่น เวลาเราสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ก็ให้น้อมใจระลึกถึงคุณความดีเหล่านั้นจริง ๆ ให้เกิดความศรัทธา เกิดกำลังใจขึ้นมา หรือเวลาสวดพระสูตร อย่างเช่น ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ก็ให้ใคร่ครวญถึงเนื้อหา เช่น อริยสัจสี่มรรคมีองค์ 8 ไปด้วย หรือสวดเมตตาสูตรก็ไม่ใช่แค่สวด แต่ให้แผ่เมตตาออกไปจริง ๆ ให้ใจเรามีความเมตตาตอนนั้น การสวดแบบนี้จิตมันจะสงบลง เกิดสติได้ง่าย แล้วก็เป็นพื้นฐานให้ปัญญาหรือความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น มันเจริญงอกงามขึ้นได้ค่ะ ถ้าเราสวดโดยไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้นำไปปฏิบัติเลยเนี่ย พระองค์ก็ตรัสไว้นะคะว่าธรรมที่สักแต่ว่าท่องจำไม่ได้ทำให้แจ้งด้วยปัญญาธรรมนั้นก็ไม่สามารถนำไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้จริง
ครับ ชัดเจนเลยครับว่าการสวดมนต์นี้เป็นเครื่องมือฝึกตนจริง ๆ ไม่ใช่เครื่องมือขอพร งั้นเราไปสู่ประเด็นที่อาจจะลึกซึ้งที่สุดกันบ้างครับ ความเข้าใจผิดที่ 5 นิพพานคือสวรรค์ชั้นสูงสุด หรือเป็นเมืองแก้วเมืองวิมานหลังความตาย
ค่ะ อันเนี้ยเป็นภาพจำที่ต้องบอกว่าต่างจากคำสอนจริง ๆ ไปมากเลยค่ะคำว่านิพพานเนี่ยแปลตรงตัวเลยก็คือความดับค่ะ ไม่ใช่สถานที่หรือโลกหน้านะคะ สิ่งที่ดับคืออะไร คือไฟกิเลสค่ะ ความโลภความโกรธ ความหลง ความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ นานา แล้วเมื่อเหตุคือกิเลสมันดับลง ผลคือกองทุกข์ทั้งหมด แล้วก็การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารมันก็ดับตามไปด้วยค่ะ
ดับ ไม่ใช่การไปสู่สถานที่ดีๆ อย่างสวรรค์เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แม้แต่สวรรค์หรือพรหมโลกเองก็ยังไม่เที่ยงนะคะ ยังอยู่ในวัฏฏะสงสาร คือยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ แต่นิพพานคือสภาวะที่อยู่เหนือการเกิดการตาย เป็นการสิ้นสุดภพชาติอย่างแท้จริง และจุดสำคัญมากๆเลยคือ นิพพานไม่ใช่เรื่องของโลกหน้าเท่านั้นนะคะ แต่เป็นธรรมที่ควรทำให้แจ้งในปัจจุบัน สันทิฏฐิโก เป็นสภาวะที่จิตของเราสามารถเข้าถึงได้ที่นี่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
หมายความว่าคนเป็นๆอย่างเราๆนี่แหละ สามารถเข้าถึงนิพพานได้เลย ไม่ต้องรอตายก่อน
ใช่ค่ะ พระอรหันต์ทั้งหลายก็คือผู้ที่ดับกิเลสได้หมดสิ้นแล้ว ท่านเข้าถึงนิพพานแล้วในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี้เองค่ะ การดับนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบสูญหายไปเฉยๆนะคะ แต่พระองค์ตรัสว่าเป็นความสุขอย่างยิ่ง ปรมังสุขขัง เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบ เป็นอิสระจากการบีบคั้นของกิเลสและความทุกข์ทั้งปวงอย่างสิ้นเชิงค่ะ
ฟังดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายที่ อาจจะเข้าถึงได้ยากนะครับ ต้องใช้เวลานานแค่ไหน
จริงๆ แล้วในคำสอนแรก ๆ เลย อย่างธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเนี่ย พระองค์ก็ตรัสไว้นะครับว่า ถ้าใครเข้าใจอริยสัจสี่อย่างถูกต้องถ่องแท้ แล้วก็ปฏิบัติตามมรรคมีองค์ 8 อย่างสมบูรณ์จริง ๆ ก็อาจจะบรรลุธรรม เข้าถึงนิพพานได้ในชีวิตนี้เลย ไม่จำเป็นต้องรอชาติหน้าเสมอไปค่ะ มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของอินทรีย์ของแต่ละคนด้วย
เข้าใจแล้วครับ นิพพานคือสภาวะแห่งการดับทุกข์ ไม่ใช่สถานที่ และเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ในปัจจุบัน งั้นมาถึงประเด็นสุดท้ายกันครับ ความเข้าใจผิดที่ 6 เกี่ยวกับหนทางที่จะไปสู่นิพพาน ก็คือเรื่องศีล สมาธิปัญญานี่แหละครับ ที่บางทีมองว่าศีลก็เหมือนข้อห้ามเยอะแยะยุ้มยิ้มไปหมด สมาธิก็เหมือนการหนีโลกหนีปัญหา ส่วนปัญญาก็เป็นเรื่องวิชาการยากๆในตำรา เป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นมุมมองที่อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสการฝึกฝนตัวเองไปอย่างน่าเสียดายเลยค่ะ ลองมาดูทีละส่วนในมุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติจริง ๆ ดีกว่านะคะ เริ่มที่ศีลก่อน ศีลไม่ใช่แค่ข้อห้ามนะคะ แต่เป็นสิกขาบทคือข้อสำหรับฝึก เพื่ออะไร เพื่อปกป้องจิตของเราเอง ไม่ให้ความเดือดร้อน ความเศร้าหมองมันเข้ามาได้ง่าย ๆ เหมือนเป็นรั้วหรือเกราะที่ทำให้จิตใจเรามั่นคงพอที่จะฝึกสมาธิต่อไปได้นะคะ
อย่างศีลห้าที่เรารู้จักกันดี ก็มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตปกติเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ อย่างการเว้นจากการฆ่าก็คือการฝึกเมตตากรุณาใช่ไหมคะ เว้นจากการลักทรัพย์ก็คือฝึกความซื่อสัตย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกามก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม เว้นจากการพูดโกหกคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อก็สร้างความน่าเชื่อถือวาจาสะอาด เว้นจากการดื่มของมึนเมา ก็คือการรักษาสติ ซึ่งสำคัญมากๆในการพัฒนาจิตต่อไปค่ะ
ครับ แล้วสมาธิล่ะครับ ไม่ใช่การหนีโลกจริง ๆ เหรอ
ไม่ใช่การหนีโลกหรือกดทับความคิดนะคะ แต่เป็นการฝึกจิตให้ตั้งมั่น สมาหิตะ และมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ เพื่อที่เราจะเห็นสิ่งต่างๆ ตามเป็นความจริง ไม่ใช่ตามที่เราปรุงแต่งหรือคิดไปเอง สมาธิเหมือนแว่นขยาย หรือแสงไฟที่ช่วยให้เราเห็นอะไรๆชัดเจนขึ้น แล้วก็เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมไปสู่ปัญญาด้วยค่ะ แล้วก็ฝึกได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่ต้องนั่งหลับตาอย่างเดียว เช่น รู้ตัวขณะเดิน ขณะกินข้าว ขณะทำงานก็เป็นการฝึกสมาธิในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
อ๋อ แล้วปัญญาล่ะครับ ไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือเยอะๆ หรือจำเก่งๆเหรอครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ปัญญาในทางพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงการรู้แจ้งความจริงด้วยตัวเอง ที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติ ผ่านการฝึกสมาธินั่นแหละค่ะ เป็นการเห็นความจริงตามธรรมชาติของสิ่งทั้งปวง หรือที่เราเรียกว่าไตรลักษณ์ คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ หรือความเป็นทุกข์ อนัตตา ความไม่มีตัวตนแท้จริง บังคับบัญชาไม่ได้ พอเราเห็นความจริงแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ เข้าเนี่ย จิตมันจะค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ลงไปเอง ปัญญาในที่นี้จึงไม่ใช่แค่การสะสมความรู้ให้มากขึ้น แต่เป็นการปล่อยวางความยึดถือผิดๆ จนกระทั่งเป็นอิสระจากทุกข์ได้ค่ะ
ฟังดูแล้ว ศีลสมาธิปัญญานี่เป็นกระบวนการฝึกฝนตัวเองที่เชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันเลย ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือน่าเบื่ออย่างที่หลายคนอาจจะคิดเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นเส้นทางการพัฒนาตนเองที่สมบูรณ์แล้วก็ใช้ได้จริงมากๆค่ะ
ครับ การเจาะลึกของเราวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับว่าแก่นแท้ของพุทธศาสนาจริง ๆ แล้วเนี่ย เน้นไปที่เรื่องเหตุและผล ความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง แล้วก็การลงมือปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ก็คือที่จิตใจของเราเองนี่แหละ เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสรุปหัวใจคำสอนไว้ในโอวาทปาติโมกข์เลยนะครับ ที่ว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ผ่องใส นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือเน้นที่การกระทำแล้วก็การพัฒนาจิตใจเป็นหลักเลยจริง ๆ
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็มีหลักการหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำอยู่เสมอ ก็คือหลักเอหิปัสสิโก ซึ่งแปลง่าย ๆ ว่าจงมาดูเถิด หรือเป็นการเชิญชวนให้มาพิสูจน์ด้วยตนเอง ไม่ใช่ให้เชื่อตามๆกันไป โดยปราศจากการตรวจสอบนะคะ ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้นไปหมดเลยใช่ไหมคะ การนำหลักเอหิปัสสิโกนี้มาปรับใช้ คือการไม่ด่วนเชื่ออะไรง่าย ๆ แต่หันกลับมาสังเกตและตรวจสอบเหตุปัจจัยและผลที่เกิดขึ้นจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในใจของเราเองเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยก็ได้นะคะ ลองพิจารณากันดูว่า การพิสูจน์ด้วยตนเองว่าอะไรคือเหตุแห่งทุกข์กันแน่ อะไรคือหนทางที่จะดับทุกข์ได้จริง ๆ เนี่ย มันจะนำทางชีวิตเราไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง และความสงบสุขที่ยั่งยืนได้อย่างไรบ้าง บางทีการลงมือทำความเข้าใจด้วยตัวเองนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่อาจจะหายไป แล้วเรากำลังตามหากันอยู่ก็เป็นได้นะคะ